หลังจากที่เราทำการเขียนหน้าล็อกอินเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ต้องมาลงรายละเอียดส่วนโปรแกรมสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียนอรัญประเทศของเรา ซึ่งส่วนแรกเลยที่เราจะเขียนกันก็คือในส่วนของข้อมูลสมาชิก เพราะว่าโปรแกรมของเราเนี่ยจะต้องมีการสมัครสมาชิก ต้องมีการกรอกข้อมูลสมาชิกลงไป คราวนี้เราจะมาดูว่าในส่วนของหน้าข้อมูลสมาชิกเนี่ยมันมีวิธีการเขียนยังไง ครูทำการเปิดโปรเจกต์งานเดิมที่เราทำการเขียนกันเอาไว้ขึ้นมา คราวนี้นะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องทำการสร้างตารางฐานข้อมูลขึ้นมาก่อน ซึ่งตารางฐานข้อมูลตัวนี้นะครับจะเป็นตารางฐานข้อมูลที่ใช้สำหรับจัดเก็บในส่วนของข้อมูลสมาชิกเอาไว้ ครูก็คลิกไปที่แท็บ Data เราเลือกไปที่ Free Table เราจะสร้างตารางฐานข้อมูลที่เป็นตารางอิสระ แล้วคลิกไปที่ New เราจะทำการสร้างตารางฐานข้อมูลของเราเองนะครับ เราก็เลือกไปที่ New Table มันจะให้เราทำการเลือกที่จัดเก็บตารางฐานข้อมูลนะครับ ครูก็เปลี่ยน path ให้มันไปอยู่ที่ไดรฟ์ D นะครับ แล้วเอางานของเราเนี่ยไปเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ newdb ที่เราทำการทำการสร้างกันเอาไว้ แล้วตั้งชื่อตารางฐานข้อมูลว่าตาราง Customer นะครับ เพราะว่าในส่วนของตารางฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ จะเป็นตารางฐานข้อมูลที่สำหรับเก็บในส่วนของข้อมูลสมาชิกเอาไว้นะครับ ครูก็ตั้งชื่อตารางว่าตาราง Customer แล้วคลิก Save คราวนี้นะครับมันจะให้เราทำการกำหนดโครงสร้างของตารางฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งในส่วนของโครงสร้างตารางของฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ ครูได้ทำการวิเคราะห์ระบบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าในส่วนของตาราง Customer เนี่ยต้องประกอบไปด้วย field อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง field แรกเลยนะครับ จะเป็น field ที่เก็บในส่วนของรหัสสมาชิกเอาไว้นะครับ ครูจะตั้งชื่อ field ว่า field cus ไอ ดี นะครับ ชนิดของข้อมูลนะครับครูกำหนดชนิดข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับ เป็นชนิดข้อมูลที่เป็น character นะครับ ความกว้างสัก ห้า ตัวอักษร field ที่สองนะครับ จะเป็น field ที่เก็บในส่วนของรหัสประจำตัวนักเรียนเอาไว้นะครับ ครูจะตั้งชื่อ field ว่า field เอส ที ยู ไอ ดี ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็น character นะครับ ความกว้าง ห้า character field ต่อไปนะครับ field ที่สาม field ที่สามนี่จะเป็น field ที่สำหรับเก็บในส่วนของชื่อกับนามสกุลเอาไว้นะครับ ครูจะตั้งชื่อ field ว่า name ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็น character นะครับ ความกว้างยาวนิดนึงนะครับ เผื่อชื่อกับนามสกุลบางคนยาวนะครับ ครูกำหนดสัก หนึ่งร้อย character field ต่อไปนะครับ จะเป็น field ที่เก็บในส่วนของเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ field นี้ครูจะตั้งชื่อ field ว่า ไอ ดี card ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็น character นะครับ ความกว้างสัก ยี่สิบ character นะครับ เก็บได้สูงสุดคือ ยี่สิบ ยี่สิบ ตัวอักษร field ต่อไปนะครับ จะเป็น field ที่เก็บระดับชั้นปีเอาไว้นะครับครูจะตั้งชื่อ field ว่า r class field ตรงนี้นะครับ เราต้องกำหนดชนิดข้อมูลเป็นตัวเลขนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บค่าจาก combo box นะครับ เพราะตอนเราทำการสร้างฟอร์มเนี่ยนะครับ field ตรงนี้เราจะใช้เป็น combo box ซึ่ง list index ของ combo box ที่มันเอามาเก็บไว้ในตารางเนี่ยนะครับ ค่ามันจะเป็นตัวเลข ฉะนั้นเราต้องกำหนดในส่วนของ field r class ตรงนี้ให้เป็นตัวเลขเช่นเดียวกันนะครับครูกำหนดเป็น numeric นะครับ ให้เป็นชนิดข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับ สักสามหลักแล้วกันก็คือหลักร้อยนะครับ เก็บได้สูงสุดก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า field ต่อไปนะครับจะเป็น field ที่เก็บห้องนะครับครูจะตั้งชื่อ field ว่า room ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็น numeric เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า field นี้จะเป็น field ที่เก็บค่าที่ในส่วนของในในส่วนของฟอร์มเนี่ย field ตัวนี้เราก็จะใช้เป็น combo box เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งค่า list index เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขนะครับ ฉะนั้น field นี้เราก็ต้องกำหนดเป็น numeric นะครับ ความกว้างสักสามหลักนะครับ field ต่อไปนะครับจะเป็น field ที่เก็บที่อยู่นะครับ field ตัวนี้ครูจะตั้งชื่อ field ว่า address ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็น character นะครับ อันนี้เรากำหนดความยาวสูงสุดที่ character จะเก็บได้เลยก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ character นะครับ เพราะว่าใน field field เนี้ยนะครับจะเป็น field ที่เก็บเลขที่ตำบลอำเภอนะครับ เผื่อมันยาวนะครับ เราก็กำหนดเต็มที่เลยก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ character หรือ สองร้อยห้าสิบสี่ ตัวอักษร field ต่อไปนะครับจะเป็น field ที่เก็บในส่วนของจังหวัดนะครับครูจะตั้งชื่อ field ว่า city ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็นอักตัวอักษรเช่นเดียวกันนะครับ เป็นชนิดข้อมูลที่เป็น character ความกว้างสัก หนึ่งร้อย character field ต่อไปนะครับจะเป็น field ที่เก็บในส่วนของรหัสไปรษณีย์เอาไว้ครูจะตั้งชื่อ field ว่า zip code ชนิดข้อมูลก็เป็น character นะครับ ความกว้างสักห้า character นะครับ เพราะว่ารหัสไปรษณีย์เนี่ยแค่ห้าตัวอักษรนะครับ ฉะนั้นเราก็กำหนดเป็นแค่ห้า character ก็พอ field ต่อไปนะครับจะเป็น field ที่เก็บในส่วนของภาคเอาไว้นะครับครูจะตั้งชื่อ field ว่า region ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็น character นะครับ ความกว้างสักหนึ่งร้อย character แล้วกันนะครับ เก็บได้สูงสุดคือหนึ่งร้อยตัวอักษร field ต่อไปนะครับจะเป็น field ที่เก็บเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะครับครูจะตั้งชื่อ field ว่า phone ชนิดข้อมูลก็กำหนดเป็น character นะครับ ความกว้างสัก สิบห้า character นะครับ จริงๆ แค่ สิบ character ก็น่าจะพอนะครับ เพราะว่าเลขเลขเลข เลขโทรศัพท์เราเนี่ย เลขเบอร์โทรศัพท์เราเนี่ยแค่ สิบ ตัวนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเผื่อเอาไว้นะครับ สัก สิบห้า character แล้วกัน สิบห้า ตัวอักษร field ต่อไปนะครับ จะเป็น field ที่เก็บวันเดือนปีเกิดเราเอาไว้นะครับ field นี้ครูจะตั้งชื่อ field ว่า b day ชนิดข้อมูลนะครับ กำหนดเป็น date นะครับ เพราะว่า field นี้เป็น field ที่เก็บวันเดือนปีเกิดนะครับ เก็บวันที่นะครับ เราก็กำหนดเป็น date นะครับ ความกว้างมันจะกำหนดให้เราเองอัตโนมัติเลยว่าเป็น แปด field ต่อไปนะครับ จะเป็น field ที่เก็บอายุนะครับครูจะตั้งชื่อ field ว่า age ชนิดข้อมูลเรากำหนดเป็น numeric นะครับ เพราะว่า field นี้จะเป็น field ที่เกิดจากการคำนวณ เอาวันเดือนปีเกิด ลบด้วยวันเดือนปีปัจจุบันนะครับ ฉะนั้นเรากำหนดเป็น numeric นะครับ ชนิดข้อมูลนะครับเป็น numeric นะครับ ความกว้างสัก สาม หลักแล้วกันนะครับ คือหลักร้อย เก็บได้สูงสุดก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ field สุดท้ายนะครับ จะเป็น field ที่เก็บในส่วนของ path ของรูปภาพเอาไว้นะครับครูจะตั้งชื่อ field นี้ว่า pic ก็คือย่อมาจากคำว่า picture นะครับ ชนิดข้อมูลเรากำหนดเป็น character นะครับ เก็บ ชนิดข้อมูลที่เป็นตัวอักษรนะครับครูกำหนดความยาวสูงสุด เลยนะครับ บอกว่าเป็น สองร้อยห้าสิบสี่ character นะครับ ครูก็ทำการกำหนดโครงสร้างของตาราง customer เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็ทำการคลิกโอเค เห็นไหมครับ เราจะได้ตาราง customer ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งตาราง customer เนี่ยนะครับ จะเป็นตารางฐานข้อมูลที่ใช้สำหรับเก็บในส่วนของข้อมูลสมาชิก ของเราเอาไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงต่อนะครับ เราต้องทำ index แฟ้มให้กับตาราง customer นะครับ เพราะว่า เหตุผลที่เราต้องทำ index แฟ้มก็เพราะว่าตอนที่เราทำการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ เราจะใช้คำสั่ง seek ในการค้นหาข้อมูล นะครับ แต่การที่เราจะใช้คำสั่ง seek ในการค้นหาข้อมูลได้เนี่ยนะครับ ตารางฐานข้อมูลตัวนั้นจะต้องทำ index แฟ้มด้วย ถึงจะใช้คำสั่ง seek ได้นะครับ ฉะนั้นเราจะมาทำการทำ index กันนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ เราจะพิมพ์ผ่านหน้าต่าง command ตรงนี้เลยนะครับครูบอกว่าทำการเรียกใช้ตาราง customer เลยครูบอกว่า use customer exclusive นะครับ อ่ามัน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 บอกว่ามันหา path มันหาตาราง customer ไม่เจอนะครับ โอเค ไม่เป็นไรเรียนนะครับ เดี๋ยวเรา set path ที่อยู่ให้มันใหม่เขาบอกว่า cd นะครับ d colon backslash newdb ก็คือใช้คำสั่ง dos แล้วแหละเรียน cd ก็คือ change directory นะครับ ให้มันให้มันเปลี่ยน path ที่อยู่ไปที่ drive D นะครับ เข้ามาในโฟลเดอร์ของ newdb ที่เราทำการเอางานต่างๆ เก็บเอาไว้นะครับ เรา enter แล้วครูทำการเรียกใช้ตาราง customer ใหม่นะครับ บอกว่า use customer exclusive นะครับแล้ว enter นะครับทำการเรียกใช้ตาราง customer ในโหมดเอกเทศนะครับ คือเราเรียกใช้ของเรา คนอื่นไม่ได้มาเรียกใช้กับเรานะครับ แล้วก็ทำการทำ index เลยนะครับ บอกว่า index on all team customer จุด cust id tag cust id ทำการทำ index ในส่วนของแฟ้มตาราง customer นะครับ ซึ่ง field ที่จะเป็น index ก็คือ field cust id นะครับ ชื่อ index จะมีชื่อว่า cust id นะครับทำ index แฟ้ม customer โดยมีเงื่อนไขด้วยนะครับว่าในส่วนของ field cust id เนี่ยให้ตัดช่องว่างทางด้านซ้ายและขวามือออกให้หมดนะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ เราใช้คำสั่ง seek ในการค้นเนี่ยข้อมูลที่เรากรอกผ่านฟอร์มเข้าไปนะครับ กับข้อมูลที่อยู่ในตาราง customer จะต้องถูกต้องและตรงกันนะครับ ฉะนั้นครูก็บอกว่า index โดยมีเงื่อนไขด้วยว่าให้ตัดช่องว่างทางด้านซ้ายและขวาออกในส่วนของ field cust id นะครับ ซึ่งชื่อของ index ก็จะมีชื่อว่า cust id เช่นเดียวกันนะครับ เราไปดูว่ามันทำการสร้าง index แฟ้มให้เราขึ้นมาจริงไหมนะครับ ก็คือคลิกไปที่ customer นะครับ ในในตาราง customer นะครับ แล้วเราเลือกไปที่ modify นะครับ พอคลิกไปที่ตาราง customer แล้วเลือกไปที่ modify มันจะจะปรากฏโครงสร้างของตาราง customer ขึ้นมานะครับ แล้วนักเรียนจะสังเกตว่ามันจะมีแท็บที่ชื่อว่า field มี index แล้วก็มี table ใช่ไหมครับ ให้เราคลิกไปที่ index นะครับ อ้าวทำไมมันยังไม่ขึ้นนักเรียน อ่าไม่เป็นไรนะครับ มันยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร ครูทำการทำใหม่ก็ได้นะครับผมบอกว่า use customer exclusive นะครับ แล้วก็บอกว่า index on all team customer จุด cust id tag cust id อ่ะเราไปดูใหม่ว่ามันทำการสร้าง index ให้เราจริงไหมนะครับ ครูก็เลือกไปที่ customer นะครับ แล้วเลือกไปที่ modify นะครับ แล้วคลิกไปที่ index เห็นไหมครับ มันจะทำการสร้าง index ขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่ง index นี่ถือว่ามีประโยชน์นะครับ เพราะว่า index มันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่า field ที่เป็น index เนี่ยมันจะไม่มีทางที่จะซ้ำกันเลย แล้วถ้าเกิดเราเราสร้าง index ขึ้นมาแล้วเนี่ย เวลาที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะใช้คำสั่ง seek ในการค้นหาข้อมูลนะครับ ถ้าเราไม่ทำ index แฟ้มเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถใช้คำสั่ง seek ในการค้นหาข้อมูลได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของ index นะครับ